ไม่เกิน2 นาที
โอ้ย สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ นี่ต้นซากุระ อยู่ญี่ปุ่นนะครับ ไม่ใช่อยู่ไนท์พลาซ่านะครับ
Artlist.io.
ตอนนี้เวลา 25 นาฬิกา กำลังรอค่ำเผื่อมีอะไรนะครับ ไปกันต่อ
โอเค ร้านมาม่าที่เราจะไปนะคะ เป็น
เป็นร้านมาม่าที่เปิดเกือบจะ 24 ชั่วโมงของเชียงราย คือเพื่อนๆ คนไหนที่แบบนอนดึกหรือว่าตื่นเช้ามากๆ รีบๆ มากินก็แบบมาที่นี่ได้ชื่อว่าร้านยูโร
อันนี้เราอยู่ที่ไหนกัน
อยู่ที่ไนท์บาซ่า
อ๋อ ทางนี้มันไปทางที่ไหนก่อน
ที่ไหนไม่รู้
วันนี้แดดไม่ค่อยแข็งแรงเนาะ
ใช่ แดดไม่ค่อยแข็งแรง
Artlist.io.
ตอนนี้นะคะเราก็ถึงหน้าร้าน
Music licensing reimagined.
มาม่าแล้วนะคะ นะคะ เดี๋ยวเราจะกินอันนี้ เพราะว่ามันอร่อย
Artlist.io.
เราไปจ่ายตังกัน
โอเคครับ ราคาเท่าไหร่ โอ้200 ล้านวอน
200 ล้านวอนค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเราไปจ่ายตังกัน จะบอกว่าเครื่องนี้นะคะ มันมีวิธีสอนอยู่ ก็ถ้าใครทำไม่เป็นก็สามารถมา ที่นี่ได้เลยนะ หมายถึงว่า มาให้ตู้สอนได้เลย
แล้วจะให้ตู้สอนนี่สอนยังไงแบบ
ก็ดูตาม
ตู้ตู้ตู้สอนหน่อยอย่างนี้
ตลกละ
เอาไม่ใช่เนาะ
นี่ไงเขาก็จะบอกว่าให้เอาบาร์โค้ดนะคะ มาสแกนแล้วก็กดสตาร์ทบาร์โค้ดก็จะติดอยู่ที่ตรงนี้นะ
ครับนี่คือบาร์โค้ด
เฮ้ย อ๋อใช่ ตรงนี้นะคะ ก็เอามาสแกนกับตรงนี้นะ มันไม่สแกน แล้วก็วางลงไป เสร็จแล้วเราก็กดสตาร์ทเลย แล้วน้ำก็จะขึ้นมาแบบนี้ เขาก็จะมีเวลาบอกตรงนี้นะ
เราจะซื้อเครื่องนี้ไปไว้ที่บ้านเราต้องมีเงินเท่าไหร่คะ
นี่นะคะก็เป็นมาม่าอีกอันหนึ่ง
ต้องถามเจ้าของร้าน
ตอนนั้นเราไปหา
ไม่ถาม
เป็นมาม่าอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็คือแบบนี้เนี่ยก็คือ เครื่องฟิตเหรอน่าจะใส่ นี่ค่ะ
เก่งมาก Back to all corner. ระหว่างที่เรารอเพื่อนทำมาม่านะครับ เราก็จะ ขึ้นไปชั้น2นะครับ จะเป็นมุมที่กินได้ครับเวลาตอนดึกก็มากินได้เลยครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปในบาซ่ากันนะ เพราะว่าตอนนี้เริ่มมืดแล้ว
Artlist.io.
เดี๋ยวเราจะแวะ แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวค่ะ โอเค เราทะเลถลายกันมามากพอแล้ว เดี๋ยวเราจะไปกัน ที่ Night Bazaar จริงๆละไปจริงๆรอบนี้
Artlist.io.
ตอนนี้เราก็แบ่งเป็น3กลุ่มนะคะ ก็คือไปซื้อของด้านหน้า1นะคะ แล้วก็ไปเดินซื้อของกิน1แล้วก็นั่งอยู่เฉยๆ1
ออกมาแล้วไม่อยากพูดละ
ตอนนี้นะคะก็คือเราเห็น ทุกกลุ่ม เอ้ย ไม่ใช่ทุกโต๊ะเลยที่เขาสั่ง หมูจุ่มอ่ะ อยากกิน เดี๋ยวเราไป ซื้อหมูจุ่มมากินกัน
ครับก็เมื่อกี้เพื่อนๆก็จะไปสั่งของมากินกันนะครับ ก็ปล่อยให้ผมอะ นั่งอยู่คนเดียวโคตรนาน โคตรเหงาอะผมนั่งเงี้ย
ไม่ใช่ ความจริงก็คือเราตกลงกันแล้วนะคะ ว่าเราสามารถไปซื้อได้เราก็เลยไป
แต่ว่าเราช้าไงเราต้องแบบครอบของ
โอเคค่ะ ตอนนี้ เจ้าพรมาแล้ว
ครับในขณะที่เรากำลังกินหมูจุ่มอยู่นั้นอ่ะมันมีอะไรไม่รู้ ซูมไม่ได้ ครับก็นั่นแหละครับแบบ เจ๋งมากเธออะไรก็เจ๋งดีเขาเต้นนะครับ เจ๋งเนาะ
ตอนนี้เราก็ลุกออกมาจากที่แล้วนะคะ เรากำลังจะไปเดินกันต่อ
Artlist.io.
กินอะไรคะ
สวรสปั่น
นี่ค่ะเราได้แล้วน้ำสับปะรดปั่น
เปรี้ยวมาก แบบสะใจ
เดี๋ยวเราจะเดินวนนะคะ แล้วก็ ไปซื้อของกิน ต่อ เป็นไงบ้างคะวันนี้
ร้อนตัวจะแตก
โอเคค่ะ วันนี้พวกเราก็
Artlist.io.
หมดแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่เราต้องการจะนำเสนอนะคะ ก็ ไปเจอกันรอบต่อไปค่ะ
รอบต่อไปมีรอบต่อไปเลย
บ๊ายบาย
Music.